งามไหม ตอนนั้นเรามาปลูกเบี้ยเล็กๆเอง ดูใบสิคะ ใหญ่กว่ามือเราแล้วนะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่ใน สวนหญ้าของคุณแม่ของเรานะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำการเผาหลุมนะคะ เพื่อปลูกยาสูบนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะว่ายาสูบที่ปลูกในหลุมที่เผา ดินนะคะ งามไหมนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆคะเห็นไหมคะ ยาสูบงามไวมากเลยนะคะ ผิดหูผิดตาเลยใช่ไหมคะ นี่เราปลูกข้าวโพดแซมด้วยนะคะ แต่ว่า <laughs> ยิ่งงามไวก็ยิ่งมีหนอนนะคะ เราสำรวจแปลงแล้ว ปรากฏว่า มีหนอนลง <laughs> เห็นไหมคะ งามไหม ตอนนั้นเรามาปลูกเบี้ยเล็กๆเอง ดูใบสิคะ ใหญ่กว่ามือเราแล้วนะ เนี่ย ได้กี่ใบแล้ว1 2 3 4 5 6 ใบ 7 ใบแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า เขาจะงามไวมาก ถ้าเราเผาหลุมแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นคุณยาย ของเราเองนะคะ นี่เรามองเห็นเหมือนจะมีเพลี้ยด้วยนะคะ นี่ แมลงอะไรเนี่ยนี่ เดี๋ยวเราให้ดู เราเห็นไต่อยู่ แบบนี้เราต้องรีบกำจัดแล้วแหละแบบนี้ ไม่งั้นปล่อยไว้ ยาจะเสียหายมากเลยเผลอๆจะลามไปถึง ผลไม้ของเราด้วยนะคะ แบบนี้ นี่ ปลูกข้าวโพดไว้กินด้วยนะคะ ในหลุม นี่เห็นไหมคะ โอ้ยงามจริงๆเลย ไม่ได้งามเฉพาะยานะคะ นี่รอบข้างวัชพืชก็งามด้วย นะคะโอ้ยงามทุกต้นเลย สุดยอดมากเลยแบบนี้รากเดินดี นะคะ นี่ ที่เรามาปลูกกับคุณแม่ของเรานะคะ งามไวนะคะ โอ้โหโว้โว้โยโย เอ้า นี่ มีแมวขโมยไม่ได้นะคะคุณ จะมาแอบกินไม่ได้เนาะ ไหมคะเนี่ยศัตรูตัวร้ายของใบยาสูบเลยนะคะ ต้องรีบกำจัดนะคะ ปิ้ว นะคะ นี่ก็ มาอัปเดตนะคะใบยาสูบให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เพื่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ